สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถดีๆแบบนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถรุ่นที่กำลังเป็นกระแสและถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาทั้งดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์ครบแบบจัดเต็ม เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับแวบแรกที่เห็นคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่ารถคันนี้ดีไซน์โดดเด่นสุดๆ เส้นสายตัวถังคมชัดกระจังหน้าดุดันให้ความรู้สึกหรูหราแต่ก็แฝงไปด้วยความสปอร์ต ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ทันสมัยพร้อมไฟ daylight ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร มองไกลๆก็รู้เลยว่ารถรุ่นนี้แน่นอนด้านข้างมีมือจับประตูแบบซ่อนในตัวช่วยให้ลู่ลมมากขึ้นแถมยังดูล้ำอนาคตล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยส่วนด้านท้ายก็ไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายที่พาดยาวเต็มความกว้างรถ เสริมความพรีเมียมและท่อไอเสียคู่ที่สื่อถึงพลังภายใต้ฝากระโปรง พูดถึงเรื่องพลังเครื่องยนต์ของคันนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเท่านั้นนะครับตัวท็อปใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้แรงม้าประมาณ 250 ตัวส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับขี่ในเมืองก็ลื่นไหลออกต่างจังหวัดก็แซงมั่นใจอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาไม่ถึง 6.5 วินาทีถือว่าเร็วใช้ได้เลยระบบช่วงล่างก็ปรับจูนมาได้ดีนุ่มนวลแต่มั่นคงโดยเฉพาะถ้าเลือกช่วงล่างแบบสปอร์ตที่เป็นออปชั่นเสริมพวงมาลัยตอบสนองดีไม่เบาเกินไปและไม่หนักเกินไปขับสนุกแต่ยังคงความสบายในการใช้งานประจำวัน เมื่อเข้ามาข้างในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกได้ถึงความพรีเมียมทันที การออกแบบภายในดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี วัสดุที่ใช้ก็คุณภาพดีมีทั้งหนังแท้พลาสติกนุ่มและตกแต่งด้วยอลูมิเนียมที่ดูหรูหราระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วใช้งานง่ายลื่นไหลรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายในรุ่นบนมีระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพเยี่ยม หน้าปัดแบบดิจิทัลก็ปรับแต่งได้ตามใจคุณ จะดูแผนที่ดูข้อมูลการขับขี่หรือควบคุมมัลติมีเดียก็ทำได้หมด พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งสบายเบาะคู่หน้ามีระบบระบายอากาศและทำความร้อนในบางรุ่นส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ ด้านท้ายก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระมากพอสำหรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ราคาก็ถือว่าแข่งขันได้ดีมากรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านบาทในขณะที่รุ่นกลางที่มีออปชั่นอย่างหลังคาพาโนรามา ระบบควบคุมความเร็วแปรผันและเบาะหนังแท้จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.4 ล้านบาท ถ้าจัดเต็มสุดๆ ทั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อชุดเครื่องเสียงระดับพรีเมียมและเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงราคาจะขยับไปที่ราว 1.6 ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะยังมาพร้อมการรับประกันและแพ็กเกจดูแลรักษาที่ดีเยี่ยม สรุปเลยนะครับรถคันนี้ไม่ใช่แค่สวยหรือแรงแต่ยังตอบโจทย์ทุกด้านตั้งแต่การใช้งานจริงความสะดวกสบายเทคโนโลยีทันสมัยและราคาที่จับต้องได้ใครที่กำลังมองหารถใหม่